มือถือใหม่น่าใช้ ห้า รุ่นประจำเดือนนี้
เริ่มที่งบน้อยๆก่อนเลย รุ่นแรกกับ Vivo วาย ยี่สิบเอ็ด ดี
ราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
กันน้ำ ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า ได้ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร นาน สามสิบ นาที พร้อมมาตรฐานระดับกองทัพ สแกนนิ้วข้างตัวเครื่อง
เลิศเกิน กันน้ำด้วยว่ะ มากันที่หน้าจอเป็น แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกแปด นิ้ว Refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ลำโพงสเตอริโอคู่อีกต่างหาก
ส่วนกล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน ใช้ชิป Unisoc ที เจ็ดสองสองห้า แบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ รุ่นต่อมา Oppo เอ หก Pro ห้าจี
เพิ่งเปิดตัวล่าสุดเลยนี่ ใช่ป่ะ
ใช่เลย ใหม่ๆ สดๆ มากับ แรม หก รอม ร้อยยี่สิบแปด กิก ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกเก้า ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร นาน สามสิบ นาที พร้อมป้องกันการตกกระแทก
สแกนนิ้วบนจอ หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว Refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ลำโพงสเตอริโอคู่
กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน บวกโมโน สอง ล้าน กล้องหน้า สิบหก ล้าน ใช้ชิป Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ จับคู่กับระบบระบายความร้อน Super Cool วี ซี แบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ มาพร้อม เอ ไอ ฟีเจอร์หลากหลาย รวมถึงในแกลเลอรี่
ถัดมา realme สิบห้า Pro ห้าจี
ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกเก้า ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร สแกนนิ้วบนจอ หน้าจอ OLED ขนาด หกจุดแปด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ลำโพงสเตอริโอคู่
ส่วนกล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน โอ ไอ เอส บวก Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า ห้าสิบ ล้าน ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด Gen สี่ ระบบระบายความร้อน วี ซี ขนาดใหญ่ แบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ มาพร้อม เอ ไอ สำหรับการถ่ายรูปและ เอ ไอ สำหรับการเล่นเกม
ต่อมา Xiaomi สิบห้า ที Pro ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกแปด รองรับความลึกสูงสุดถึง สาม เมตร สแกนนิ้วบนจอ หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดแปดสาม นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ลำโพงสเตอริโอคู่ พร้อมระบบเสียง Dolby Atmos กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน โอ ไอ เอส บวก Periscope ห้าสิบ ล้าน โอ ไอ เอส Zoom ห้า เอ็กซ์ บวก Ultra Wide สิบสอง ล้าน กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus
และจับคู่กับระบบระบายความร้อน Xiaomi สาม ดี Ice Loop ด้วย แบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ มาพร้อมระบบ Xiaomi Hyper เอ ไอ อีก และรุ่นสุดท้าย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า เอฟ อี ราคา สองหมื่นสอง พันเก้าร้อย บาท กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร นาน สามสิบ นาที สแกนนิ้วบนจอ หน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ลำโพงสเตอริโอคู่
กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน โอ ไอ เอส บวก Tele สาม เอ็กซ์ ความละเอียด แปด ล้าน โอ ไอ เอส บวก Ultra Wide สิบสอง ล้าน กล้องหน้า สิบสอง ล้าน ใช้ชิป Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ แบตเตอรี่ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ และชาร์จไร้สาย สิบห้า วัตต์ พร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ มากมายจาก Samsung
และนี่คือมือถือใหม่ ห้า รุ่นประจำเดือนนี้ เลือกให้เหมาะกับการใช้งานและงบประมาณของเพื่อนๆได้เลยค่ะ
ใช่แล้วสนใจรุ่นไหนก็ตำได้ที่ตะกร้าเลย